สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยครับ ทั้งหมดในจังหวัดขอนแก่นเฮาครับมีสสเพื่อไทย ก็เยอะมากมายครับ แต่ผมนี่ฟังข่าวแล้วประชุมกับหมู่กับพวกเพื่อนฝูงแล้วมันบ่เป็นความจริงครับ คุณอย่าทำให้เสื่อมเสื่อมเสียชื่อเสียงของจังหวัดขอนแก่น มีแต่พรรคคุณแหละขายตัวครับเที่ยวที่แล้วก็เขตหนึ่งนี่ก็ขายตัวไปให้พรรค พรรคสีใดก็ สอบถามเลยครับ เขตหนึ่งของคุณนี่แหละครับพรรค อนาคตใหม่แหละครับขายตัวให้ผู้ใดไปอยู่พรรคไหนทั้งล่ะทั้งอีสานใต้อ่ะ ยายผมบอกครับ เขามาซื้อตัวครับแล้วก็สมัยรุ่นลงในนามของพรรคทั้งอีสานใต้แหละครับกับบ่ได้ครับ แล้วคุณเขตหนึ่งนี่คุณบ่แม่นคนจังหวัดขอนแก่นนี่ครับคุณเป็นคนจังหวัดอื่นที่มาอาศัยทำมาหากินอยู่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็มาลงได้น้ำกระแสครับ บ่แม่นได้น้ำความนิยมได้น้ำกระแสครับ พอผมรู้ผมผมสืบถามดูตลอดว่าการเป็นสสของคุณเฮ็ดอีหยังแน่ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเฮ็ดหยังให้แน่กับจังหวัดขอนแก่นบ่มีครับ ถามได้เลยครับเขตหนึ่งเขตสองเขตสามไปถามได้เลยครับที่พรรคคุณได้เป็นสส ไม่เคยทำอะไรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นแม้แต่งานศพงานบุญงานบวชพวกคุณก็ไม่เคยไป ผมยังมาตีแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังครับว่า พวกคุณที่ว่าออกมาครับ ที่คุณพูดออกมาว่าออกมาครับ มันไม่เป็นความจริงครับสร้างกระแสครับตัวเองเพราะว่าตอนนี้กระแสมันตกต่ำหลายครับในจังหวัดขอนแก่น สร้างกระแส ทั้งๆที่คุณรู้อยู่ว่าคนมาถามซื้อคุณได้พบมีเบอร์เอาเบอร์ไปให้ตำรวจเขาก็ฮู้แล้วว่าครับเบอร์นั้นเป็นผู้ใดคุณยังโง่ครับ เย้าดีใส่ตัวซัวใส่บืนครับ คนในจังหวัดขอนแก่นเขาก็เอื้อมละอาคือกันครับ เพราะว่าพวกคุณเป็นสสมากครับเพื่อเอาเงินเดือนซื่อๆแล้วก็บ่เกี่ยวกับพี่น้องอาศัยกระแสพรรคเจ้าของ อาศัยกระแสพรรคเพื่อดึงดูดให้คนจังหวัดขอนแก่นมาหลงไหลในค่าลมของท่าน นโยบายของท่านครับ สมัยก่อนที่คุณได้บ่เอาสองลุงครับ แล้วก็ผู้เฒ่าให้เงิน เดือนเดือนละ สามพัน บาท ผมเห็นว่าได้คุณคุณบอกไปคุณก็เห็นว่าได้แต่คุณยอมรับอย่าสามารถแสดงในจังหวัดขอนแก่นให้มันโอเวอร์เกินไปครับ บ่มีผู้ใดสิมาซื้อท่านเลยครับสสไม่แบบนี้ดีครับสสเพิ่งเป็นสสสมัยเดียวเขาจะมาซื้อไปหาที่แตกอีกอย่าง รับรู้ไว้ด้วย หมู่ผมอยู่กับเพื่อไทยฮู้ดีว่าสสผู้ใดทำงานบ่ทำงาน หมู่ผมมีทีมงานกันทุกอำเภอทุกตำบลครับ คุณได้มาครับกระแสกระแสบ่เอาสองลุง กับกระแสบ่คัดเลือกทหาร กับกระแสที่ว่าเงินผู้เฒ่า สามพัน บาทผลสุดท้ายถ้าคุณเป็นรัฐบาลคุณเห็นได้บ่บ่ได้ครับพรรคนี้บ่มีทางเลยจะเป็นรัฐบาล ฮอดมือวันตายก็บ่ได้เป็นครับเพราะว่ามีแต่เด็กน้อย จบมาจากมหาวิทยาลัยสงฆ์หมดพวกนี้ ผมรู้จักดีครับ บางคนก็เฮ็ดแค่ร้านอาหารครับ มีร้านอาหาร ก็มาสมัครพรรคนี่ก็ได้กระแสเพราะว่าเขตในเมือง ต่อไปมันก็ต้องต่อสู้กันครับสู้กันแบบลูกผู้ชายครับ สู้กับพรรคเพื่อไทยแหละครับพวกผมอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว ปีนี้พวกผมจะทวงคืนให้ได้ว่า จังหวัดขอนแก่น หมู่ผมเอาทหารพวกคุณเอาบ่เอาทหารเอามาแข่งกัน ครับ มันเป็นยังไงก็ให้มันรู้ไปเพราะฉะนั้นผมจะออกคลิปนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อเตือนความทรงจำของคนจังหวัดขอนแก่นบ่มีครับสิสสซัวๆแบบที่ว่าขายโตบ่มีครับ ถ้ามีเขาแจ้งจับกันไปแล้วครับเบอร์โทรศัพท์เขาก็มีเอาเบอร์โทรศัพท์ไปให้ตำรวจเขาก็รู้แล้วว่าเขาเป็นผู้ใด สร้างกระแสสร้างดราม่า อย่าให้คนอื่น รู้ว่าเจ้าของมีค่าอย่างนั้นสิสำหรับเจ้าของแก่นพวกคุณไม่มีค่าครับ พวกคุณไม่เคยไป เยี่ยมเยียนพี่น้องพวกคุณไม่เคยไปเลยครับบ่บ่มีครับ ถ้าอยู่กินเงินเดือนแล้วก็มาประชุมแล้วก็มาเว้าทำสักแค่นั้นครับสสสอบตกที่แข่งกับพวกคุณในพรรคเพื่อไทยเขายังไปเยี่ยมเยียนพี่น้องตลอด สู่กันสมัยนาครับ ย่าวดีใส่ตัวเอาสัวใส่คนอื่นครับ หู้ว่าผู้ใดซื้อก็บอกมา ผู้ผมสิพยายามมันหอดบ้านว่ามันซื้อให้ผู้ใด อย่าเอามาบึงงึ่งครับคุณเขตหนึ่งสสเขตหนึ่งครับมาหาผมได้ครับ ผมสิประกาศให้รู้ว่าผู้ผมอยู่กับเพื่อไทยครับ เพื่อไทยยังเป็นขวัญใจและกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทั่วภาคอีสานครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคครับกองทุนหมู่บ้านครับสวัสดิการต่อไปก็รถไฟยี่สิบบาทครับ หวยก็เสียนมีแต่ นโยบายดีๆครับของพรรคเพื่อไทย รอเบิ้งครับคุณอย่ามาซ่าครับในจังหวัดขอนแก่นอย่าแสดงบ่มีผู้ใดมาซื้อคุณหรอกครับทั้งๆที่คุณรู้อยู่ว่าผู้ใดมาผู้ใดมาคุณต้องชี้แจงอันนี้เขาฮู้กันทั่วประเทศว่าพวกคุณหลอกลวงโกหกไปมือหนึ่งแค่นั้นครับสวัสดีครับผม